อ้าวต่อไปดูข้อที่สิบห้านะครับเนี่ยเขาบอกเด็กสามคนเนี่ยออกวิ่งพร้อมกันเลย แต่ละคนวิ่งรอบสนามใช้เวลาต่างกันดังนี้คือนะครับคนแรกใช้เวลาหกสิบวินาทีคนที่สอง เจ็ดสิบสองวินาทีคนที่สามใช้เวลาเก้าสิบวินาทีตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นในสนามหนึ่งรอบแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับในสนามหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากัน กับรอบสนามเนี่ย ไอ้คนแรกวิ่งนะครับวิ่งจากจุดสตาร์ทไปฟืบ ครบหนึ่งรอบใช้เวลาไปไหนครับหกสิบไอ้คนที่สองวิ่งมั่ง ใช้เวลาไป เจ็ดสิบสองคนที่สามวิ่งมานะครับ ใช้เวลาไปเก้าสิบปรากฏระยะทางเท่ากันแต่ว่าใช้เวลาไม่เท่ากันเขาถามว่า อีกนานเท่าใดนะครับอีกนานเท่าไหร่ เด็กทั้งสามจึงมาถึงจุดเริ่มต้นพร้อมกัน เพราะฉะนั้น ในข้อนี้นะครับนักเรียนก็ดูซิว่า อีกนานเท่าไหร่ที่เด็กทั้งสามคนจะจะ วิ่งมาถึง จุดเริ่มต้นพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คิดอย่างไรเอ่ยได้เลยครับมาเรียนคิดอย่างไรเอ่ย นะครับ นักเรียนก็ลองลองดูซิว่านักเรียนถ้าโจทย์ประเภทนี้ นะครับ หลักการก็คือนะครับไอ้คนแรกมันได้หกสิบวินาทีคนที่สองเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองวินาทีคนที่สาม เก้าสิบวินาทีเนี่ย นะครับ นักเรียนลองท่องอ สูตรครูเล่นๆดูสิครับ หกสิบ หนึ่ง หกสิบ หกสิบสองอะไรครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ หกสิบสี่เท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบ หกสิบห้านักเรียนลองเอาหกสิบคูณห้าดู มันได้กับสามร้อย หกสิบคูณหกได้สามร้อยหกสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ ลองเอาเจ็ดสิบสองท่องมาเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง หนึ่ง เจ็ดสิบสอง นะครับเจ็ดสิบสองคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เจ็ดสิบสองคูณสาม ได้สองร้อยสิบหก เจ็ดสิบสองคูณสี่ ได้สองร้อยแปดสิบแปด เจ็ดสิบสองคูณห้า ได้สามร้อยหกสิบ ร้อยเก้าสิบมั่งเก้าสิบ หนึ่ง เก้าสิบ เก้า หนึ่ง เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เรียนดูนะครับเห็นไหม พบว่า มันจะมาลงตัวพร้อมกันตอนที่สามร้อยหกสิบ แสดงว่าไอ้เจ้านี้วิ่งไปกี่รอบนะครับเนี่ย รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบสี่รอบห้านี่วิ่งไปหกรอบ ไอ้นี่วิ่งไปกี่รอบครับหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบนี้วิ่งไปห้ารอบ อันนี้วิ่งกี่รอบครับหนึ่งสองสามสี่รอบเอง นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียน ถ้าโจทย์ประเภทนี้เนี่ยครับนักเรียนนะ นะครับหลักการก็คือ ให้นักเรียนหาตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้นักเรียนจัดการอะไรครับเอาหกสิบ เจ็ดสิบสองและเก้าสิบมาหาอะไรครับ คอรนอเลยนะครับนักเรียนเอาดูนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปทำจริงๆเนี่ยไม่ต้องมาทำแบบนี้นะครับถ้าเจอโจทย์ประเภทแบบนี้ ให้นักเรียนเอาตัวเลขเหล่านี้มาหาตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับเห็นว่า ค่าที่น้อยที่สุดที่ไอ้เลขสามตัวนี่ที่มันจะมาพร้อมมาคือสามร้อยหกสิบ ถามว่าในอนาคตมันมีโอกาสซ้ำไหมครับมีแต่ค่าที่น้อยที่สุดคืออะไรครับสามร้อยหกสิบวิธีแบบนี้นักเรียน ถ้าไปทำในห้องสอบไม่ทันเรียนทำวิธีลัดก็คือหาคอรนอเลยอย่างนี้นะครับเรียนก็เอาสิบห้าเอาเอาเท่าไหร่ครับหกสิบมา หกสิบ เอาเจ็ดสิบสองมา เอาเก้าสิบมาครับ เอาเก้าสิบมา เรียนก็จัดการหาตัว ร่วมที่มีค่า มากที่สุดจะไปหารที่ได้อะไรครับ นักเรียนลองลองดูนะครับเอาอะไรไปหารได้เนี่ยนะครับลองหาตัวหารร่วมสิมีไหม นะครับอันดับแรกนักเรียน หกได้ไหมครับเนี่ยเอาหกสิ หกหนึ่งหก ได้ หกหนึ่งหก หกสอง สิบสองได้ ตรงนี้อะไรได้ครับ หกหนึ่งหก หกห้า สามสิบได้ครับ ต่อไปหาอีกครับ นี้ ลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าเอาห้าหารก่อนครับได้เร็วๆห้า สอง สิบ ไม่ได้ดึงมาห้า สาม สิบห้า มีสองกับสิบสองครับอะไรได้ครับ เลขคู่สองหารได้อีก นะครับ จัดการ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง ดึงหารไม่ได้ดึงมาสาม อ่ามีหกกับสาม สามหารได้เอาสามหารต่อ สามไม่ได้ดึงลงมา สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม หมดแล้วครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนจัดการเลยครับ เอ่อ เอาตัวเลขทั้งหมดที่ได้มามาคูณกันตัวไหนบ้างครับเรียนหลักการหาครนก็เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า นี่ มีหกคูณห้าคูณสองคูณสามคูณหนึ่งคูณสองคูณหนึ่งเข้าไปนะครับเอาจำนวนเหล่านี้มาคูณกันก็เป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นครนคือ ครนคืออะไรครับ เรียงมาคูณกันมีอะไรครับ มีหกคูณห้าคูณสองคูณสามคูณหนึ่งคูณสองคูณหนึ่งนะครับปรากฏว่าตรงนี้ได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เวลาตอบโจทย์ไม่ได้หาครนโจทย์ถามว่าอีกนานเท่าไรเด็กทั้งสามคนจะมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า เพราะฉะนั้น อีก สามร้อยหกสิบ เท่าไหร่ครับ วินาทีนะครับ เด็กทั้งสามจะพร้อมกัน ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นคำตอบนะครับ อ่า มาเรียนข้อ สิบห้า เสร็จแล้วนะครับ ชึบ อ่า สิบห้า เสร็จแล้วนะครับ ดูวิธีการคิดทบทวนให้ดีนะ นักเรียนนะ นะครับ เรียนโจทย์ประเภทนี้ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องไปนั่งทำแบบนี้นะครับ เสียเวลานะครับ ไปนั่งท่องแม่ หกสิบ หกสิบ หนึ่ง หกสิบ ไล่ไม่ตายเลยครับ แต่นี่มันก็ทำได้ครับนักเรียน แต่ว่ามันจะยุ่งนะครับ ก็ดูที่ว่าตัวเลขใดที่มันซ้ำตัวเลขที่มันซ้ำกันทั้งสามอันก่อนนะครับ ก็คือคำตอบ อย่างนี้เราก็พบว่ามันซ้ำอะไรครับเนี่ย สามร้อยหกสิบ นี่ซ้ำกันเลย นักเรียนก็เลือกตัวนี้มา ก็คือ สามร้อยหกสิบ แต่วิธีแบบนี้เรียนค่อนข้างยุ่ง นักเรียนมาหาครนแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่าครับ โอเคครับนักเรียน